สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านท่าตูมบ้านน้องโดนอ้อยสร้าง บ้านน้องหวายที่เคารพทุกท่านครับซึ่ง พี่น้องในชุมชนศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันที่เคารพทุกท่านครับ มื้อนี้โรงเรียนเฮาได้ดำเนินการเทถนนคอนกรีต ตามวัตถุประสงค์ของการจัด งานผ้าป่าของเฮาเมื่อช่วงเดือนเมษาที่ผ่านมาครับ ซึ่งผ้าป่าของเรานั้นได้ยอดเงินทั้งหมด อ่าประมาณสี่แสนกว่าบาทนะครับค่าใช้จ่ายก็ประมาณเก้าหมื่น เหลือเงินอยู่ประมาณสามแสนหกเศษๆนะครับ มื้อนี้ก็ พี่น้อง ไทบ้านคณะกรรมการสถานศึกษาได้ออกมาซอยกัน เทถนนนะครับตามวัตถุประสงค์ของการจัดงานประปาของเฮาครับ มื้อนี้ก็บ่ทันแล้วนะครับ ฝนตกแด่ก็ได้จัก เกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มื้ออื่นก็สิมาดำเนินการต่อ ให้เรียบร้อยในถนนฝั่งทิศเหนือที่เฮา มีจุดประสงค์ไว้นะครับหลังจากนั้น คันมีเงินเหลือเฮาก็ เฮ็ด ถนนอยู่ด้านหลังอาคารอำนวยการครับซึ่งเป็น ถนนที่จะเชื่อมไปสู่ห้องน้ำใหม่ที่ได้รับงบประมาณจากทางราชการมาเฮ็ดเสร็จแล้ว แต่ว่าการเดินทางบ่สะดวกก็เลยสิเฮ็ดถนนเชื่อมให้เด็กน้อยได้เดินทางสะดวกบ่แฉะบ่มีขี้ตม นะครับ นอกจากนั้นเราคุยกันกับคณะกรรมการสถานศึกษาว่าสิได้ปรับปรุงระบบไฟฟ้าภายนอก โรงเรียนนะครับ คือคือบ่แม่นไฟฟ้าภายในอาคารนะครับ ตามปกติไฟฟ้าของเรายังเป็นไฟฟ้าหนึ่งเฟสอยู่ซึ่งเฮ็ดให้ ไฟมาบ่พอไฟตกเป็นปัญหานะครับเกิดการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ ก็ได้สร้างมาเฮ็ดนะครับในราคาประมาณ บ่เกิน หนึ่งแสน บาท ก็ได้ดำเนินการไปแล้วนะครับซึ่งคิดว่า คุยกับช่างว่าน่าจะแล้วเสร็จภายในวันจันทร์หรือวันอังคารนะครับผมก็ได้ประสานไปทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดมหาสารคามขอมิเตอร์เป็นสามเฟสนะครับประมาณบ่ต่ำกว่าร้อยแอมป์นะครับ ไฟฟ้าก็จะได้ออกมาตรวจแล้วก็จะเปลี่ยนมิเตอร์ให้ใหม่นะครับ ถ้าเฮ็ดเสร็จ ระบบไฟฟ้าในโรงเรียนเราก็สิสมบูรณ์ครับไฟมาสองร้อยยี่สิบโวลต์ก็สามารถ ที่จะเปิด เครื่องใช้ไฟฟ้าได้อย่างสมบูรณ์เหมือน ไฟมาเพียงพอนะครับบ่ตกคือเก่านะครับ หลังจากนั้นถ้ามีเงินเหลือ เห็นอนุบาลเพิ่นมีปีนี้มีเด็กน้อยอนุบาลของเฮานี่ ยี่สิบคนนะครับก็มีปัญหาเรื่องห้องน้ำ ผมก็คิดว่าก็มีความจำเป็นที่จะต้องเฮ็ดห้องน้ำอาจจะใช้เงินอยู่ประมาณ หกเจ็ดหมื่นนะครับก็รอให้สร้างมาประเมินราคาก็สิเฮ็ดต่อไปให้ ให้ ทุกคนนักเรียนทุกคนได้ได้รับความ ได้รับการอำนวยความสะดวกทุกอย่างให้เด็กน้อยของเราได้ มี ใช้ชีวิตในโรงเรียนได้อย่างมีความสุขนะครับตามตามกฎหมายตามระเบียบของทางราชการนะครับห้องน้ำก็เป็นส่วนหนึ่ง สำหรับโรงเรียนนักเรียนอนุบาลครับ ก็คิดว่ามีความจำเป็นนะครับ ก็ขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนนะครับศิษย์เก่าโดยเฉพาะศิษย์เก่านะครับที่ร่วมแรงร่วมใจกันเฮ็ดประปา พี่น้องในชุมชนบ้าน ท่าตูมหมู่สามหมู่เก้าบ้านหนองโดนอ้อยสร้าง บ้านหนองหวายนะครับแล้วก็พี่น้อง ศิษย์เก่าที่อยู่ทางไกลนะครับได้ร่วมแรงร่วมใจกัน จัด ผ้าป่าขึ้นแล้วก็เฮ็ดให้โรงเรียนเฮาได้รับการพัฒนาเพื่อประโยชน์ของ พี่น้องในชุมชนแล้วก็นักเรียน ในรุ่นต่อๆไปนะครับได้มาใช้สถานที่แห่งนี้อย่างมีความปลอดภัยแล้วก็มีความสุข และก็จะส่งผลให้เขาได้รับการพัฒนา อย่างสมบูรณ์แบบที่สุดครับ ขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับ